ว่าไปหาหม้องพอได้ใช้นะ
คันมีงานเนาะสมมุติมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
แม่น
แบบว่าอยากเอาไป
อ่ะสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับเบาหลีคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาหลีก็อยู่ที่เฮือนของน้องต้นพี่น้องมาคือเก่าเนาะภารกิจตามหาพ่อของน้องต้นนั่นแหละพี่น้องเนาะก็คือน้องต้นนี่เกิดในครอบครัวที่บ่บ่ได้ทุกข์ยากปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็ขาดพ่อแล้วแม่เอาพ่อใหม่เนาะเอาพ่อใหม่มาก็บ่ถูกบ่ต้องกันหั้นแหละในน้องต้นกับอันกำนั้นน้องต้นกับพ่อใหม่นะบ่ถือกันบันไดพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้น้องต้นนี่มาอยู่พี่ผู้เดียวว่าซั่นซะตอนนี้ทางทีมงานทางบ่าวโอบ่าวบอสก็ตามหาพ่อให้เราว่าซั่นซะตอนนี้เนาะก็จักสิอันนั้นหรือบ่จักสิพ่อหรือบ่แต่ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าลูกเราไปบวชแล้วเนาะจังไดก็โอเคพี่น้องไปไปรับชมนำกันเด้อพี่น้องไปพี่น้องเนาะ
อ่าโอเคเนาะมาฮอดเฮือนน้องต้นอีกเป็นเวลาประมาณเอ่อ
เที่ยงเที่ยงเนาะ
เที่ยงเนาะ
เที่ยงปลายๆนิดนึง
สบายดีเนาะสบายดี
สบายดี
โอ้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่อยู่เรือนนะ
โอ้ กินข้าวหรือบ่มื้อนี้
ยัง
โอ้ยังบ่ทันกินข้าวอยู่
แม่น
อ๋อ
บ่เจ็บท้องบ่เนาะ
อ่าแม่นโอ้โอ้ทางทีมงานเราก็
บ่ได้ถือหยัง
บ่ได้ซื้อหยังมาซ้ำเนาะอ่ะสัมภาษณ์แล้วจังให้น้องไปหากินเนาะ
แม่น โดยโดยโดย
อ่าก็คือว่าตอนนี้เนาะ
โดย
ทางทีมงานของพวกเราก็แบบว่าได้ฮู้เรื่องเติบแน่แล้วพ่อของน้องต้นนี่เพิ่นไปบวชว่าซั่นกำลังให้ เอฟ ซี เพิ่นนี่ท้าวถึงอยู่ว่าเพิ่นสิบวชอยู่วัดใดหรือว่าย่าบวชแล้วก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นไปบวชได้หลายปีเติบแล้วเพิ่นว่า
เนาะ
แม่น
น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาแจ้งน้องไว้
แม่นแจ้งน้องไว้ว่าถ้าเห็นถ้าพ่อติดต่อมานี่ มั่นใจบ่ว่าสิไปนำลาวอีหลี
ไปถ้าเห็นเลา
อ๋อสิไปเนาะ
แม่นไป
แนวใดก็ยังยืนยันคำเก่า
แม่น
อ๋อ
ยังยืนยันทำเดิมว่าซั่นซะแนวใดก็ไปนำเรา
แม่น
แม่นแม่นแม่นอ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าทางแม่ตู้เพิ่นกังวลว่าน้องต้นเพิ่นสิบ่ไปนำเนาะ
อ่ะ แม่นอ่ะถามความรู้สึกของน้องต้นเลยว่ารู้สึกแนวใดจังคิดอยากไปนำพ่อแท้
มันก็แบบอยู่บ้านมันก็บ่มีทางหานะคันสิไปอยู่นำแม่ก็บ่ถูกกันกับพ่อใหม่หั้นนะก็เลยมาอยู่เรือนผู้เดียวก็เลยไปหาทาง
ทาง
ทางที่ดีนะ
ทางที่ดีกว่าเนาะ
แม่น
อ๋อ อีกอย่างคือเห็นนี่แล้วเนาะอยู่ก็วันนี้ก็เที่ยงแล้วยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
แม่น
อ๋อ เพราะว่าเราได้ไปสัมภาษณ์ทางแม่ตู้เพิ่นว่ากังวลย้านน้องต้นนี่
บ่ไปนำ
บ่ไปนำพ่อนะแบบว่า อยู่ก็ เว้าง่ายๆซะเนาะ
อ่า
เสียข้าวสุกซื่อๆ
เราว่าเนาะ
อืมเราอะมันมันแบบนี้นะมัน บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ยามนี้เนาะ
อืม ต้องไปหาเฮ็ดงานว่าซั่นจ้า
ต้องไปหาเฮ็ดงานเลี้ยงตัวเองลาวว่าใหญ่แล้วลาวว่าจั่งซี้ เพราะว่าอยู่ให้ผู้อื่นเลี้ยงก็ มันผู้อื่นก็ค้านแล้วเนาะลาวอะ
อืม
ก็ แม่นความลาวเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็
เราก็ เราก็บ่เถียงเลานะถาม ถ้าตามเห็นพ่อก็คือเว้าแหละไปนะ
เราว่า
ถ้าเห็นเลา
ว่าเว้าง่ายๆอัน เราย้านบ่ไปนะบ่ย้านก็ได้บ่
แม่นบ่ย้านก็ได้
อ่า
ไปนะไปแท้ถ้าเห็นเลา
โดยโดย
อืม
น้องต้นยืนยันคำเดิมพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าแนวใดก็ไปแท้
น้องต้นตอนนี้ความรู้สึกของน้องต้นก็บ่จักแนวสิอยู่แล้วเนาะ
แม่น
บ่จัก ว่างไปแล้วนะว่าแล้วก็โอ้
โดยโดย
ว่าทางแม่ตู้เพิ่นก็ ได้ไปอยู่นำอันลูกสาวเพิ่นเด้ เพราะว่าคันน้องต้นสิไปม่วนอยู่นำอีกก็เกรงใจอันทางด้านเคย เคยล่าเพิ่น หั้นนะ
ก็
เนาะ
แม่นก็คือเพิ่นเว้าแหล้วเพราะว่าเพิ่นเอาโทษแต่แม่เด้ไปเลี้ยง ก็สิเอาหลานไปนำไปเลี้ยงนำเพิ่นก็เว้าว่า
อืม
ถ้าเอาหลานมาเลี้ยงนำก็แม่ก็สิบ่เลี้ยงเพิ่นว่านะเพิ่นก็มีครอบครัวใหญ่นะ
เพิ่นก็อาจสิบ่กุ้มบ่หุ้มนะเนาะ
อืม
แม่นเลี้ยงกุ้มแต่แม่นะ เลยมาอยู่เรือนผู้เดียวนะอยากหาทางไปทางที่ดีนะ ไปอยู่นำแม่ก็บ่ถือกันกับพ่อใหม่เลย บ่ได้อยู่นำกัน
ได้ฟังเรื่องราวแล้วน้ำตาจนตกในเนาะว่าโอ้
โดยโดย
สงสารน้องเพิ่น อ่า
ก็ยืนยันคำเดิมเลยไปนะเนาะ เรื่องราวบางเรื่องก็เฮาก็บ่ฮู้นำคือกัน
บ่ฮู้นำเพิ่นเบิดแล้วก็บ่ฮู้นำน้องต้นเหตุผล ของน้องต้นก็มีเนาะ
แม่นแต่ละคนต่างมีเหตุผล
แม่น
ซั่นซะ ก็อยากให้เห็นพ่อไวๆแต่ว่าตอนนี้ฮู้แล้วว่าเราน่ะไปบวชคนบ้านเราน่ะเว้าเนาะ
แม่น
คนในหมู่บ้านเราหั้นนะเพราะแต่เขายังบ่ได้ฮู้ว่าวัดที่อยู่น่ะอยู่วัดใดก็ชื่อ
จั่งใดก็ อยากฝากทาง เอฟ ซี ให้เป็นหูเป็นตาช่วยเนาะ
โดย
เพราะว่า ถ้าได้เห็นแล้วไผได้เห็นแล้วนี่ถือว่ารู้สึกแบบว่าต้นมะนาวแตกพี่น้องแบบว่าอีต้นแห้ง
เห็นน้องต้นบ่
แม่นเพราะว่าเรา เป็นหยังสังเกตเบิ่งเราบ่ทันได้กินข้าวเอ้ามื้อนี้เบิดมื้อเที่ยงบ่ายละ
โดย
บ่ายละเด้นี่บ่แม่นว่าเที่ยง
บ่ายแล้วบ่าวบอส
นี่เด้ โอ้สิบสองโมงแล้วเด้
เที่ยงบ่
บ่ายสอง
โอ้สิบสี่โมงแล้วพี่น้อง
สิบสี่โมงตัวละว่าหากะเที่ยงฮะสิบสี่โมงสิบห้านาที
โดยโดย
โอ้ว่าเที่ยงมันมันยังแดดซื่อๆจ้ะน้องบ่ทันได้กินข้าวจักคำเลยตอนนั้นอ้ายจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้
ก็ถือว่าสู้ชีวิตเนาะ
โดยเป็นจั่งใดน้องต้นจังบ่ไปกินข้าว
ไปกินกินแบบกินแค่ไม่เท่ากินดูแลเกรงใจเพิ่นหั้นนะ
อ๋อ
ยามมีเวียกมีงานก็ถ้าไปก็กินหั้นนะ
อืม
ถ้ากินแล้วนอนกินแล้วนอนเพิ่นก็บ่แม่นแล้วเนาะเรือนเพิ่นเด้ซะ
โดย
เราก็เกรงใจเด้
ว่าง่ายว่าเฮือนไม่เฒ่าแท้ๆก็บ่แม่นเนาะ
แม่น
ก็บ่แปลกที่น้องต้นร่างกายจ่อยผอมเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
อืมเพราะว่าแต่ละมื้อนี่กินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะ
โดยกินลางมื้อกินมื้อละคาบมื้อละสองคาบนะ
อืม โอ
ถ้าไปเรือนห้มู่ก็กินตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็แล้วไปหั้นนะ
กินบ่รู้อยากนี่เนาะ
บ่สมบูรณ์ว่าซั่นซะ
แม่นโอ้ทางทีมงานเราต้องเร่งมือแล้วล่ะเบา
โดย
เพราะว่า <coughs> ตอนนี้นะทางด้านแม่ตู้ก็เหลือแต่อดนะว่าแล้วก็ได้
โดยโดย
ลาวก็แม่เฒ่าก็เบิดแต่แพงแล้วลาวก็เว้าบ่ได้เด้ลาวเพราะว่าลาวก็บ่มีผู้เลี้ยงเด้
แม่
โดย
คันสิลาวสิมาแรงเนาะคันว่าลาวสิเอาคือเอาหลานไปอยู่นำลาวก็สิบ่มีผู้เลี้ยงลาวอีกเนาะ
อืม แม่น
อ๋อลาวก็สังเกตเบิ่งมื้อน้องต้นว่าเจ็บท้อง
เราขึ้นมากลางคืนบ่
ลาวมานอนกลางคืนนำเลยน่ะ
แม่น แต่เจ็บประมาณตีหนึ่งตีสองแหละและได้อาศัยหมู่และลงนำลงนำเลา
อืม
เลาก็ขึ้นมาหั้นนะ
อ๋อลาวขึ้นมานอนนำแจ้งบัดนี้
แม่น
อ๋อ
ลาวก็บ่ได้หันดอกลาวก็ซักไม้ขึ้นเท้าขึ้นมานะ
อ๋อ
ก็
ลาวก็ย่างบ่ค่อยหันเนาะแต่ว่า
แม่น
ลาวอยากให้หลานไปมีชีวิตที่ดีนะบ่าวโอ
ชีวิตใหม่เนาะ
แม่นลาวก็ช่วยหยังบ่ได้เด้ลาวถ้าลังให้อยู่ก็เนาะ
แม่น
เพราะว่าลาวก็มีผู้ที่อั่นแบบว่าคันสิดึงไปก็ดึงไปบ่ได้นะเว้าง่ายๆดึงไปอยู่นำลาวตัวลาวเองนะถ้าลาวสิเลี้ยงก็เลี้ยงบ่ได้ได้เลี้ยงน้องต้นนะเพราะว่าลาวหาหยังบ่ได้เลยเนาะ
โดยโดย
แม่น
คือทางน้องต้นเองนี่ก็สิไปหาเงินก็บ่มีทางไปคือเห็นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยคือตาเห็นนี่แหละคือบ้านเฮาก็ซุมื้อนี่ตัดอ้อยก็รถเพิ่นเพิ่นใช้รถตัดแล้วเด้
โดยโดยบ่
บ่ บ่ได้ใช้กำลังคน
บ่บ่มีทางนะถ้าอยู่บ้านน่ะบ่มีทางไปเลย
อืม โดยพี่น้องเอ้ยสุดจะลั่นทดเนาะ
โดยบ่มีทางเฮ็ดทางหาเนาะ
อืม อืม
มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องพบพ่อพ่อไวๆ
แม่นแล้ว
แต่กายังเฮาก็ยังบ่ฮู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพ่อเพิ่นสิเป็นจังใดได้
แม่น
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าจะไปบวชเนาะ
บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นน่ะสมบูรณ์ส่ำใดเนาะ
โดยว่ามีเรื่องเล่าหยังบ่เพิ่นจังไปบวชนะเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เทื่อ
แม่นเพิ่นบวชได้จักปีแล้วก็บ่ได้ทันถามเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวได้ข้อมูลกว่านี้สิมาแจ้ง เอฟ ซี ให้รู้อีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนั้นน่ะเพิ่นบอกมาแล้วว่าอีก สองสาม มื้อเด้อสิโทรบอกอีกนะ
เพราะเพิ่นก็กำลังตามอยู่เนาะ
แต่ แม่นเพิ่นกำลังตามเรื่องอยู่พี่น้องเอ้ยครับ
มันสิเร่งเพิ่นหลายก็บ่ได้เนาะ
แม่นทางทีมงานก็ได้แต่ภาวนาให้เพิ่นตามไวๆแล้วก็ให้เห็นไวๆเนาะมันบ่จักแนวเฮ็ดเด้ทางเฮาก็ช่วยเหลือได้มีแต่เป็นสะพานให้
โดยโดย ตรงนี้ว่าซั่นซะเนาะ
ได้ส่ำนี้เนาะว่าเงินค้ำกำแก้วก็บ่มีแล้วทางเฮาก็เนาะว่าโอ้
โดย
ได้แต่เป็นสะพานบุญให้น้องได้พบได้พ้อพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แบบเวลาอาบน้ำได้จะอาบอยู่ไส
อาบนี่อาบในเรือนแม่เฒ่านี่ได้นะแบบไปเล่นก็อาบเพื่อนหมู่นะเพราะว่าไปเล่นตัวแรงเด้เฮาเราบ่ได้ขึ้นมาเรือนอาบเพื่อนหมู่แล้วไปเล่นเลยก็ได้นะ
ข้างเฮือนนี่บ่ อืม อืมเว
บางมื้อก็บ่ได้อาบนะเพราะว่ามันมันบ่ได้มีหม้องอยู่นะเพราะว่าเรือนที่อยู่นี่ก็ไดเพิ่นก็ลงใช้เรือนลุ่มเด้
เวลา
อ๋อ
โอ้
ก็มีต่อแต่ไฟฟ้าใช้เรือนเทิง
แบบว่า ได้ปั้นน้ำเพิ่นก็ย้ายไปเรือนลูกสาวเพิ่นไปอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
อ๋อนี่เป็นเรือนเรือน
โบราณเนาะ
โบราณมากพี่น้องเพราะว่าเรือนแต่ดึกดำบรรพ์น้องต้นได้มานอนได้มาอาศัยอยู่ตอนนี้ก็น้องต้นเหงาสุดๆแล้วเนาะ
แม่น
อืมไปลิ้นบุญลิ้นชินน้ำหมู่เด้เอาเงินเอาคำได้ใช้น้องต้น
ก็อยู่ ก็บาทมีบาทบ่มีนะบาทเรามีก็หมู่ก็กินนำเราหั้นนะ
อ่า
บาทหมู่มีเราก็กินนำหั้นนะ
ว่าง่ายหมู่ปันเนาะบางเทื่อก็หมู่ปันชื่อหยังก็พักพอได้กินน้ำหมู่แน่
แม่น แม่น
เทื่อบ่ได้กินก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
อืม
แม่น
เฮ็ดแนวใด
นะหมู่ก็ชวนไปอยู่นะกันไปดูหลายก็เกรงใจหมู่ตัวเองบัดบ่มีเงินใช้เด้ไปนำหมู่หมู่ซื้อหั้นออกหั้นออกนี่ตัวเองบ่มีอายหมู่หั้นนะ
อ๋อ
แต่พอเราได้ยินได้เห็นคลิปนี้คือสิน้ำตาไหลเนาะ
แม่นอยากให้พ่อเพิ่นเห็นคลิปนี้พี่น้องแต่ว่าทางทีมงานเฮานี่ก็ยังเกือบกลั้นน้ำตาบ่อยู่แล้วเนาะ
โดยโดย
อืมสุดยอดเลยพี่น้องเคสนี้ถือว่าน่าสงสารสุดๆแล้ว
อืม
อ่าแล้วที่ว่าน้องต้นเจ็บท้องเริ่มไข้แน่แล้วบ่
แม่นไคอยู่ไคแน่แล้วนะ
คือว่าสองสามมื้อก่อนได้ข่าวว่าไปเทปูนเนาะ
โดย
อื ม
เจ็บท้องเนาะก็ดีขึ้นว่าซั่นซะพี่น้อง
อืม
ทางทีมงานเฮาก็จะมาแจ้งเพียงซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม มันบ่จักแนวเด้เนาะ
ความคืบหน้าซำใดเฮาก็แจ้งซำนั้นว่าซั่นซะ
แม่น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 เรารู้ส่ำใดเราก็แจ้งไปทีละขั้นตอนเนาะ
แม่นมีหวังแล้วนะ
แม่นแม่น
ข้อมูลมันลิบลี่หลายก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยอืมจักแนวสิช่วยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ฝากเป็นหูเป็นตาเท่านั้นละมันบ่จักแนวเฮ็ดเด้
เอฟ ซี ก็ถ้าอยากได้คนงานก็เนาะ
แม่น
ติดต่อมาได้พี่น้อง
ต่างช่วยน้องเขาเลยเนาะ
อืม
หรือว่าน้องบ่เห็นพอเนาะ
โดยโดย
ก็ติดต่อน้องไปทำงานนำก็ได้เฮ็ดล้างถ้วยล้างบ้วงก็เป็นพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่มีสมมุติว่าบ่เห็นพ่อแล้ว
แล้ว
แต่ว่ามีคนอยากไปทำงานนำนี่เจ้าสิไปบ่
ถ้ามันถ้ามันพอไปก็ไปหั้นนะ
โดยโดยหรือว่าสมมุติ
อ่า
เราก็เพราะว่าเราก็เว้าบ่ได้เดะถ้ามันอยู่แบบอยู่แบบนี้มันบ่มีเงินใช้เราก็ไปหาหม้องพอได้ใช้นะ
คันมีงานเนาะสมมุติมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
แม่น
แบบว่าอยากเอาไป
อุปถัมภ์ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นอยากเอาไป
เฮ็ดงานนำ
เฮ็ดงานนำแบบนี้นะแบบว่าอยากให้บัตรเฮ็ดเบอร์ให้ก็ไปบ่แบบน่ะ
ไป
อ่าขอเพียงแต่มีงานเนาะของเราน่ะ
แม่น มันอยู่บ้านนี่ก็คันมีงานก็ไปนะ นี่มันบ่บ่มีเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดเลยนะ
อ่า
โดยโดย
แม่น
ตกมาเป็นยามแล้งนี่แฮ่ง ถ้าบ่หายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เงินใช้ก็คือสิบ่มีนะยามแล้ง ถ้าบ่เก็บไว้ตอนยามไร่ยามนา
อืม
ยามไร่ยามนาพอได้ไปรับจ้างเนาะ
แม่น
เกี่ยวข้าวดำนาบ่
แม่น
อืม
โดยโดยโดย
โอ้เฮ็ดจั่งใดบ่โอบาดนี้เรา
นี่ก็ว่าเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นไว้แหละ
มันบ่จักแนวเด้เนาะ
แม่นพนภาวนาให้น้องเพิ่นเจอพบเพาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่าบ่พบพ้อก็ขอให้มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
อ่าอุปถัมภ์ค้ำชู
อุปถัมภ์ค้ำชูเพิ่นเพื่อให้เพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้พี่น้องเอ้ยทางทีมงานของเราก็ช่วยสุดๆแล้วล่ะ
โดยโดย
ประมาณมันเศร้าเนาะบ่
โดยโดยแม่นพี่น้องเนาะ
เลือก
ก็เชิญที่แบบว่ามักผู้แชทผู้สาวผู้สาวแฮ่งเพิ่นบ่อยากสนแล้วเนาะ
แม่น
เฮาชีวิตเป็นแนวนี้
อืม
ถ้าคนไกลอีหลีถ้าคนบ่รู้ก็คุยอยู่นะ
โอ
มัน้ก็ถ้าผู้อยู่ใกล้ผู้รู้แหน่ก็บ่สนแหล้ว เราก็แบบที่เห็นนี่แหล้ว
ผู้ทุกข์ยากว่าซั่นซะเนาะ
มันก็เออแม่นผู้ทุกข์ผู้ยากบ่มีหยังนะหมู่ก็บ่สนนะ
อืมใครแน่แต่หมู่คู่ยังฮักแพงอยู่เนาะ
แม่น
หมู่คู่ไปลิ้นไปหัวนำกันว่าซั่นซะไปลิ้นไปหัวนำกันได้ว่าซั่นซะหมู่คู่
คันสิไปกินข้าวซื้อกินเพ้อก็บ่มีเงินคือมื้อนี้ก็เนาะ
แม่น
อืมได้อดข้าวพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดน้อบาดนี้
แม่นแม่นพี่น้องเนาะลำบากนะว่าง่ายๆก็
แม่น
ลำบากอีหลีอีหลอพี่น้อง
ถ้าชีวิตคนเราเลือกเกิดได้มันก็สิบ่ยากปานนี้ดอกเนาะ
โดยแม่นพี่น้องเนาะ
อย่างพ่อก็อยู่ไทยจักอยู่ไสอ้าวแม่ก็คือเว้าหั้นละเนาะ
โดยจักอยู่ไสอีก
จักอยู่ไสอีกอย่างก็ทางด้านแม่ตู้เพิ่นเว้าเนาะ
โดย
ว่าอยู่นำพ่อก็ว่าบ่ถูกพ่อว่านั่นบ่ดีผู้นี้บ่ดีเราก็บ่รู้นำเราบ่ได้เห็นนำเด้เนาะ
โดยโดยว่าง่ายพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนี่ยากที่ถือกัน
แม่นก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาหั้นแหล้วเนาะอันใดมันควรอันใดบ่ควรก็
ฟังเบิ่งไปพี่น้องเนาะ
ให้ แม่น
อืม
อืม
น้องต้นเหงาเนาะ
เป็นหมาอ่าคือลาวก็อยู่ผู้เดียวทั้งคืนทั้งเว็นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นไปเฮ็ดงานก็สิมีงานเด้เนาะ
โดย
บ่แม่นว่าขี้คร้านนะพี่น้องเอ้ยคันมีเราก็ไปคือมีคนจ้างไปเทพื้นไปก่อปูนนำก็ไปบ่
แม่น ไปนะ ถ้าไผมาบอกก็ไปนะ
อืม
เงินเนี่ยแบบแล้วแต่เพิ่นสิให้บ่
แม่น ให้จำใดก็เอาหั้นนะ บ่ได้ติดอก เพิ่นมาบอกไปเฮ็ดเวียกก็ไป ให้เท่าใดก็เอาหั้นนะ
เอาได้กินข้าวนำเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นนะว่านั่นหยังก็ได้
อ้อบอกเลย
แต่ว่าก็ยังดีใจอยู่บ่อนว่ายังได้ยินข่าวคราวของพ่อแล้ว
ดีใจข้อนั้นนะกั้นน้ำตาบ่อยากอยู่เว้าเอ้ย
มันเนาะ
แม่นขนาดเรานั่งสัมภาษณ์
ว่า บ่บอสเป็นคนน้ำตาตื้นพี่น้องเฮียบอสเนาะ น้ำตาตื้นอีหลี
แม่น แม่น บ่น้ำตาเต้นเป็นคนมักสงสารคนพี่น้อง
คนหายไวบ่ อืมอ่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าให้สู้ไปให้แหละเนาะ
โดย อ่ะบ่เป็นหยังเด้อน้องต้นสู้ๆไปก่อนเด้อ
โดยนี่เด้อ
อ่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆสบายดี
อ๋อโดยโดยอ่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องโอเคพี่น้อง
ก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับน้องต้นไปทีเรียบร้อยเนาะ น้องต้นเพิ่นก็โอ้น่าสงสารอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าไงเด็กน้อยขาดความอบอุ่นก็สิเห็นประมาณนี้แหละพี่น้องก็บ่ให้ว่ากันเด้อพี่น้องสิเป็นจังใดกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเรื่องราวบางเรื่องที่แม่ตู้แล้วว่าบางอย่างก็จริงบางอย่างก็บ่จริง แล้วแต่ เอฟ ซี ที่พิจารณาเอานั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลของไผของมันว่าซั่นเถอะลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงนี่ยากที่ถือกันพี่น้องเนาะบ่ว่าไผเว้าอีหลีว่ายากอีหลีที่ถือกันนะ น้อยคนน่ะที่ถือกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นใจเบิดทั้งสองฝ่ายพี่น้องเนาะ เรื่องพ่อของเราไปบวชก็ได้ข้อมูลมาพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ของเฮียบอสเพิ่นได้โทรมาหาเฮียบอสเพิ่นเนาะ มื้อนั้นเนาะ ว่า ว่ามีอัน ข้อมูลว่าซั่นซะเนาะว่าเพิ่นไปบวชก็ที่ตามนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปบวชกันเนาะ จังใดก็โอเคแหละพี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้ทางเบาลีสิได้ขอตัวเด้อ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเบา